สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวิดีโอนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Array ก่อนอื่นที่เราจะโค้ดเรามาดูกันก่อนว่า Array คืออะไร Array มันก็คือมันเป็นฟอร์มของ Data นะครับ ก็หมายหมายถึง เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะพูดอะไรประมาณนั้น มันจะเป็นแบบว่าสมมติว่าคุณเห็นประโยคนี้ใช่ไหมครับว่า int array rank array แต่ว่า uh, rank array แล้วอะไรตรงนี้มันเป็นวง uh bracket แล้วก็มีเลขหกอยู่ข้างใน ใน statement ตรงนี้มันจะหมายความว่าเราจะมี array uh, rank array เนี่ยอยู่ หก ตัวตามนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือจำนวนตัวที่ว่า rank array จะมี แล้วก็ใน หก ตัวนี้มันประกอบไปด้วยตัวที่ ศูนย์ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ไปจนถึงตัวที่ ห้า นะครับ เพราะว่าทำไมมันทำไมมันไม่เริ่มตั้งแต่ หนึ่งถึงหก อันนี้ก็ต้องไปถามคนสร้าง C++ นะครับ เพราะว่าเขากำหนดให้มันเป็นอย่างนี้ อันนี้เราจะเอาเรื่องนี้ไปถึงครูอังคณาไม่ได้นะครับเอาละตรงนี้ถ้าเราเริ่ม ศูนย์ ถึง ห้า มันก็จะมี ห้า ตัวใช่ไหม บวกกับ ศูนย์ ก็คือ หก ใช่ไหม บวกกับอีกหนึ่งตัวก็คือ หก นี่แหละครับ ง่ายๆ แล้วก็แต่ละตัวนี้ก็จะคิดเป็นแบบ int ธรรมดานะ ในเมื่อเพราะว่า rank array เนี่ย มันเป็น int type ใช่ไหม แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น int type int type int type เหมือนกับว่าคุณ declare int a b c d e f อันนี้ก็คือ a อันนี้ก็คือ b อันนี้ก็จะคือ f อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่เราไม่ declare a b c d f เพราะว่าการทำแบบนั้นอ่ะ เราจะอ่าเราจะอ่า manipulate เราจะจัดการกับมันได้ยาก แต่ว่าถ้าเราทำเป็นแบบ array เนี่ย เราใช้ subscript ได้ คุณได้ดูไปแล้วในวิดีโอที่ผ่านมาในเรื่องของ for loop ที่ผมแบบ introduce ไว้คร่าวๆนะครับ ว่ามันคืออะไร ในที่นี้สมมุติว่าคุณต้องการจะมี คุณต้องการจะเก็บค่าที่ว่าแต่ละวันคุณดูวิดีโอของหมาคอมไปกี่อัน กี่ตัวอันอะไรประมาณนี้ครับ เราก็จะมีอ่า array อันหนึ่ง int ชื่อว่า video view นี่นะครับ video view e v i e w นี่นะครับ video views ก็จะมีอยู่สมมุติว่ามี เจ็ด วันใช่ไหมแล้วก็จะเป็นวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ในเนี้ยวันที่หนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งคุณดูไปสองวิดีโอ วันที่สองคุณดูไปสามวิดีโอ นี่ไปดูสิบวิดีโออะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ขี้เกียจหน่อยดูไปศูนย์วิดีโอ แล้วก็ดูไปสี่วิดีโอ แล้วก็ไอมาคอมมันพูดไม่รู้เรื่อง วันนี้เลยไม่ดูอีกศูนย์อะไรประมาณนี้ วันนี้เกลียดมันก็ดูไปแค่สองวิดีโอก็พอนะครับ กี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาเจ็ดตัวครบแล้วครับ อย่าลืมว่าทุกครั้งเราก็ต้องจบด้วย semicolon เพราะว่า เอ๊ะทำไม for loop อ่าทำไมในบล็อกไม่จบใน semicolon อย่างอย่างในวิดีโอที่ผ่านมาเรามีแบบนี้ใช่ไหม for แล้วก็มีอ่า statement อยู่ข้างใน สองสาม อันแบบนี้ แล้วจากนั้นเราก็จะมีบล็อกแบบนี้ใช่ไหมพอเสร็จแล้วทำไม for ไม่มีไอ semicolon อยู่ตรงนี้ คุณจะมีก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ว่า แต่ว่าในนี้มันเป็นมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่การ declaration ไงครับ มันเป็นบล็อกมันเป็นบล็อก เห็นไหมว่าคุณไม่จำเป็นต้องมี semicolon ตรงที่บล็อกตรง main แบบนี้ก็ได้ นี่นะครับ ผมก็จะลบตรงนี้ออก แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่บล็อก มันเป็นการตั้งค่าให้ array ในที่นี้ก็คือมันมี เจ็ด ตัวใช่ไหมก็จะมีอ่าแบบนี้นะครับเอาละผมจะลอง จากนั้นผมก็จะแสดงค่าวิดีโอวิวทั้งหมดทั้ง เจ็ด วันนี้นะครับ ว่าแต่ละวันมีเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมี int i นี่นะครับ i เท่ากับ ศูนย์ i น้อยกว่า เจ็ด แล้วก็ i plus plus เข้าไป จากนั้นผมก็จะบอกว่า วันที่หนึ่งเนี่ยครับ day day one ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ day one ดิเราก็ต้องบอกเป็น day i ใช่ไหมเพราะว่า i plus หนึ่งถูกไหมครับ day ก็คือก็คือ day ศูนย์ใช่ไหม i เริ่มที่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งโอเค day one view เท่านี้ แล้วก็ video view i ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเข้าถึง การเข้าถึง array ก็คุณสามารถเข้าถึงเป็นแบบศูนย์วิดีโอศูนย์ก็คือสองวิดีโอหนึ่งก็คือสามแบบนี้ครับ เอาแล้วผมจะลองรันโค้ดนี้ดูนะครับ มันก็จะบอกว่าตามนี้เลยนะครับ day หนึ่ง day สอง day สาม day สี่ถึง day เจ็ดมันก็จะมาตั้งแต่สอง สาม สิบ ศูนย์ สี่เหมือนที่เราตั้งค่าไว้เลยครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าอย่างหนึ่ง คุณจะทำแบบนี้ก็ได้นะ สมมติว่าคุณไม่มี for คุณไม่มี for ตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยคุณ คุณไม่ได้ตั้งค่ามัน นี่นะครับแป๊บหนึ่ง สมมติว่าเราไม่ได้ตั้งค่ามันตรงนี้ มันจะออกเป็นอะไรคุณว่า มันจะออกเป็น junk value ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันคือค่าอะไรไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งค่ามัน แต่แต่ว่าถ้าคุณอยากตั้งค่ามันให้มันเป็นศูนย์ทั้งหมด ง่ายๆครับ แค่ทำตรงนี้แล้วก็ศูนย์แบบนี้นะครับ มันก็คือมันจะเป็นศูนย์ทั้งหมด เพราะอะไร ผมจะมาอธิบายอีกทีนึง เห็นไหมครับ มันจะเป็นศูนย์ทั้งหมด เพราะว่าไอการตั้งค่าเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัวแรกถูกตั้งค่าอ่าสมมุติว่า array ตรงนี้มันมี เจ็ด ตัวใช่ไหม เกิดเราตั้งค่าแค่ตัวแรก สอง ตัวแรกหรือ สาม ตัวแรก เกิดเราตั้งค่าแบบน้อยกว่าค่าจริงๆของมันเนี่ย ค่าที่เหลือมันจะปรับเป็นศูนย์หมดเลย อันนี้พูดถึงในเฉพาะ int กับอ่าที่เป็น double เป็น float เป็น short int อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าผมตั้งค่าเป็น สาม แบบนี้คุณคิดว่าอะไร มันจะเป็น สาม ทั้งหมดเลยหรือเปล่า ถ้าคุณถ้าคุณหลงคารมผม <laughs> คุณจะบอกว่าเป็น สาม แต่ว่าคุณไม่หลงคารมผม คุณจะบอกว่าไม่ใช่หรอก อันแรกมันจะเป็น สาม แล้วก็อันต่อไปมันจะเป็น ศูนย์ ก็เพราะว่าผมพูดไปเมื่อกี้ไงครับว่า ถ้าเราตั้งค่าน้อยกว่าจำนวนจริงของ array เนี่ย ไอ้จำนวนตัวแรกๆมันก็จะถูกตั้งค่าไว้ อย่างตรงนี้มันเป็น สาม กับ ห้า ใช่ไหม ฉะนั้นตัวที่ หนึ่ง ก็เป็น สาม ตัวที่ สอง ก็เป็น ห้า ส่วนตัวที่เหลือจะเป็น ศูนย์นะครับผมจะลองรันดู น่ะเห็นไหมครับ สาม ห้า ศูนย์ เราจะตั้งค่าแบบอันนี้ สาม ห้า แล้วก็ให้ตัวนี้เป็น แปด อะไรแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเราต้องการให้ตัวนี้เป็น แปด เราก็จะต้องเป็น สาม ห้า ศูนย์ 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 แปด แบบนี้นะครับ แล้วก็ ศูนย์ อีกทีหนึ่ง หรือว่าจะไม่ ศูนย์ ทีหลังก็ได้ ตรงนี้มีทริคนิดนึงนะครับสำหรับผู้มีอุปการะที่รับชมวิดีโอซีรีส์ C++ แต่ว่ากำลังเรียนศึกษาอยู่ในมหาลัยหรือว่าในมัธยมอะไรก็ตามนะครับ ตรงนี้เราจะทำการ ถ้าคุณเขียนข้อสอบนะครับ คุณก็จะมี syntax คุณไม่ต้องจำ syntax คุณดูตรงนี้ได้เลย ตรงนี้มันก็คือ int ใช่ไหม แล้วก็จะเป็น uh return type return type อะไรประมาณ อันนี้ผมจะคอมเมนต์ให้ดูนะครับว่า syntax ของมันเป็นยังไง syntax ของมันก็คือเริ่มจาก return type ใช่ไหม ก็คือ int แล้วตรงนี้ก็จะเป็น array name array name ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า subscript ก็คือจำนวน array นะครับ number of array นี่นะครับ แล้วก็ semicolon ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณถ้าคุณรู้ว่าโค้ดทำยังไง คุณก็ derive syntax ได้เลย ฉะนั้นการทำข้อสอบหรือว่าการเรียน programming เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องจำ syntax ให้ขึ้นใจนะครับ แค่รู้สึกแล้วก็ทำโค้ดให้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราก็พอ <laughs> จากนั้นเราก็ derive syntax ผมก็ทำอย่างนี้แหละครับในห้องสอบ เอ๊แต่ดูแล้วมันตะแม่งตะแม่ง ตรงนี้ return type หรือว่าคุณจะเป็น type name แบบนี้ก็ได้นะครับ type name แล้วก็ array name name ถูกแล้ว อันนี้ก็คือ array size array size แบบนี้นะครับ แบบนี้ค่อยเข้าท่าหน่อย คือยังไงเขาก็ให้ถูกอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันมันมันก็ถูกต้องนะครับนะครับ ผมขอวกกลับมาเรื่องการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ สมมติว่าตรงนี้ผมจะลบตรงนี้ไปก่อนอ่านะฮะ แล้วผมก็มีวิดีโอวิวอยู่ เจ็ด วัน แต่ละวันแล้วก็ประกอบด้วยค่าแต่ละตัว สมมติว่า ตรงนี้ อ่าแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ผมจะมี int นอกจากวิดีโอวิวเสร็จแล้วก็อ่าอะไรดีอ่ะ อ๋อเมื่อเราดูเสร็จเราก็จะต้องทำโค้ดไปด้วยใช่ไหม แล้วก็จะบอกว่า uh, write program Write โปรแกรมก็ประมาณว่าใน เจ็ด วันเนี้ยแต่ละวันเนี่ยเรา write เราเขียนโปรแกรมไปกี่อัน แบบนี้ใช่ไหมอย่างสมมติว่าวันวันหนึ่งคุณดูไป สามวิดีโอ แต่คุณเขียนไป สิบวิดีโอ โอ้โห อันนี้ผมดีใจตายเลย <laughs> นะครับ แต่ว่าตายยังไม่ได้เพราะว่า เราจะต้องอยู่ด้วยกันกับวิดีโออีกเยอะแยะเลยนะครับ ในที่นี้สมมุติว่าคุณตั้งค่า ไอ้ วิดีโอ view เจ็ดเนี่ย คุณจะตั้งคุณตั้งมันให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม สมมติว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นคุณอยากให้อยากเขียนโปรแกรมด้วยไง ประมาณว่าอ่า โอเค ในเมื่อฉันดูหนึ่งวิดีโอ ฉันก็จะเขียนหนึ่งวิดีโอ ฉะนั้นอ่าวิดีโอ ในเมื่อฉันดูสองวิดีโอ ฉันก็จะเขียนโปรแกรมสองวิดีโอ แต่ว่า ดังนั้นคุณจะทำแบบนี้ได้ไหม แบบนี้นะครับ write โปรแกรมเท่ากับ video view video view ประมาณนี้นะครับ ผมจะเท่ากับ ดังนั้น สอง ตัวนี้มันจะเท่ากันใช่ไหมครับ แต่ว่าเชื่อผมนะครับ มันไม่ได้เพราะว่าอะไร เราจะมาคุยกันในเรื่องของ pointer นะครับเนี่ยครับพอผม compile มันก็บอกว่า เออ write video was not declared in this scope เอาแป๊บนึง สงสัยผมสะกดผิด W R I T W R I T โอเค แบบนี้นะครับ ผมจะลองรันดูอีกทีนึง ผมบอกว่า invalid array assignment คือว่า ก่อนที่จะไปถึงเรื่อง pointer ผมบอก ผมแอบบอกเลยแอบกระซิบดัง ๆ เลยว่าไอ้ video view เนี่ยมันก็คือ address นะครับ ใน statement ตรงเนี้ย ที่แท้แล้วที่แท้แล้วเนี่ย มันก็ประมาณว่าให้ address ตรงนี้ assign เท่ากับ address ตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับใช่ไหม ประมาณว่าตรงเนี้ยหนึ่งมันมี address ของมันอยู่ จะให้ address ตรงเนี้ยไปเท่ากับ address ตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีความหมาย ดังนั้นอย่าอย่าอย่าหลงนะครับ อย่าอย่าประกาศอ่าให้ array ตรงนี้มันเท่ากับตรงนี้ โดยที่เราใช้ชื่อ array แล้วก็มาเท่ากับตรงนี้แบบนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าคุณมีคุณ คุณจะ initial คุณจะตั้งค่า array หลังจากที่คุณจะประกาศไปแล้วไม่ได้ทั้งหมด ผมผม ยังไม่ต้องสนใจครับผมหมายถึงอะไร มาดูตรงนี้ดีกว่า write โปรแกรม write โปรแกรมแบบนี้ครับถ้าสมมติว่าตรงนี้ข้างบนเราไม่ได้ตั้งค่าใช่ไหมแต่ว่าผมอยากให้ให้ตั้งค่าให้เป็นเหมือนกันเนี่ยหนึ่งถึงเจ็ดแบบเนี้ยแบบเนี้ยผมจะ copy แล้วผมก็จะวางแบบเนี้ยแบบนี้มันไม่ได้นะครับ เพราะอะไร อ่าเนี่ยครับ cannot convert braces and close blah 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 อะไรไม่รู้ไม่ต้องสนใจ ตรงนี้แค่รู้แค่ว่าไอ้ write โปรแกรมเจ็ดเนี่ยมันก็คือ มันก็คือตัวเนี้ย มันก็คือตรงนี้เราตั้งค่าให้มันใช่ไหม แต่ว่าไอ้ ตรงนี้มันคือมันคิดว่าเป็นหนึ่ง หนึ่ง variable ไง แล้วตรงนี้มันก็คิดว่า write โปรแกรมเจ็ดเนี่ยเป็นหนึ่ง variable แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เจ็ดหรอก มันเป็นศูนย์ถึงหกถูกไหมครับ ถ้าสมมติว่าผมเป็นหกแบบนี้นะครับ ผมผมจะไปตั้งค่ามัน ผมจะลอง run ดู เห็นไหมครับ มันบอกว่าไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณให้มันเป็นแบบนี้ อ่าหก write โปรแกรม หก ให้มันเป็น แปด แบบนี้นะครับ ผมผมก็จะลองรันดูโปรแกรมทำงานถูกต้องทุกอย่างนี่นะครับ ถ้าสมมติว่าผม ถ้าผมปริ้นมันออกมาก็เป็น w i q write program p r o g m write โปรแกรม หก เขาก็จะปริ้นแปดให้เรา น่ะ เห็นไหมครับ แล้วถ้าผมทำแบบนี้แล้วครับ int อ่า x ขี้เกียจละ นึกไม่ออก <laughs> ว่าจะต้องใช้ชื่อ variable ชื่อว่าอะไร ถ้าสมมติว่าผม int x เท่ากับอ่าหกเจ็ดแปดแปด สามร้อยยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยครับ ถ้าผมทำเป็นแบบนี้นะ คุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อในเมื่อเราไม่ใส่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าผมลองรันดู เห็นไหมโปรแกรมทำงานถูกต้องทุกอย่าง แล้วทำไมผมลืมใส่ หรือว่า compiler มันลืมทำงานของมันเองอะไรครับ จะเกิดอะไรขึ้นติดตามชมในวิดีโอหน้าครับ แล้ววิดีโอนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม